วัดบันไดครับ นะครับแม่น้ำป่าสัก มาอยู่ไอหมู่บ้าน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้นบนสุดของ เจดีย์นะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ เมื่อวานนะครับ ก็มาจาก โคราชนะครับ มาอ่างทอง แล้วเดี๋ยว วันนี้นะครับจะไปอยุธยา ไปอยุธยาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิด แวะเที่ยว วัดนะครับเดี๋ยวจะเอาภาพมาเก็บที่ภาพมาให้ดูนะครับว่าที่เราไปกันนี้ มันสวยงามไหมนะครับ วัดนะครับ แต่ว่าช่วงช่วงช่วงบ่ายนี้ก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวจะไป ไปกินเลี้ยงก่อนนะครับ งานบวชนะครับ ที่อยุธยางานบวชนะครับ งานบวชที่อยุธยานะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปแล้วครับ ออกรถแล้วครับ เดี๋ยว รอติดตามชมกันนะครับ
ยี่สิบห้าบาท ใจเบา คุ้ม อร่อยเต็มคำ ไก่ย่างในตำนาน ต้องเจ็ด
โอ้ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยฝนตกไปแล้วครับ ตกอย่างนี้แล้วงานบวชยังไงอ่ะ ร้อย ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดบันไดนะครับ ที่จังหวัดนครหลวงครับ ก็มางาน บวชนะครับ ถึงแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเดินพาไปดูวัดนะครับ เป็นวัดวัดใหญ่นะครับ ถ้าพูดถึงว่า ถ้าจะแวะมาเที่ยวก็แบบแวะๆผ่านๆดูวัดดูอะไรเงี้ยได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวกำลังพาเดินไปดูครับ แล้วก็จะมี เป็นสระน้ำนะครับ เหมือนจะเป็นที่เลี้ยงปลานะครับ มาดูกันครับ นี่ครับ เห็นไหม จะมีวัดนะครับ สวยนะครับ มีตูบสองตัวนะครับ นี่ครับเป็นวัด จะเป็นวัดนะครับ นี่ครับวัดบันไดครับ สวยนะครับ วัดใหญ่ ครับ จะเป็นสะพานนะครับ วัดอยู่นี้เป็นสะพาน เหมือนเหมือนน้ำมันจะเยอะนะฝนมันตกบ่อยนะน้ำเยอะ ศาลาน้ำท่วมนะ นี่ปลาตัวเบ้อเร่อเลยครับ เป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์
เรียกว่านาบุญโลก
น่าจะเดินเข้าไปข้างในครับ
หลวงพ่อธรรมจโยแกเลี้ยงทีสี่หมื่นลูกห้าหมื่นลูก อ่าสี่หมื่นลูกห้าบุญนาบุญโลกไม่มีใครยิ่งใหญ่
งานอยู่ข้างในนะครับเนี่ย
ใหญ่ อ่าเปิดฝา
งานอยู่ภายในนะครับเนี่ย
ที่กรวดน้ำหลังน้ำที่โนทบตกปัตภีดวงอุทิศกรณาผลนะ
อืม คนเยอะนะครับวันนี้ นี่ครับ กับข้าวนะครับ ต้มยำ
นะครับญาติพี่น้องเพื่อนสมิตรหาย
ลาบ
ที่เดินทางมาถึงแล้วนะ
น่าจะอร่อยนะครับ
ร่วมรับทานอาหารเชิญครับ คุณตาลี
นี่ครับวัดนะครับด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะติดแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ย สวยมากวิว วัดบันไดนะครับเนี่ย ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้มันน่าทำเขื่อนนะ
เนี่ย นี่นะครับแม่น้ำป่าสัก ไหลไป แม่น้ำเจ้าพระยา
หนูมาจากไหนคนไทยเหรอ
ครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้แม่น้ำป่าสักใช่ไหมลุง
น้ำประสัก
อ๋อ
อันนี้ดินงอก
มาจากอ่างทองอะครับ
เพื่อนอะไรเพื่อนนาคว่า
อ๋อพอดีแม่เขาเป็นรู้จักกับเอ่อ
ไอ
พ่อนาค พ่อ
อ๋อรู้จักไอ้
ที่ลงอ่ะ
ไอ้ทำไมไม่มี
อะไรนะครับ
แม่ทำไมไม่มี
เนี่ยมะขามเม็ดเบ้อเร่อเลยขามหวานเลย โอ้โหดูนะ ยาวเลย มองไม่เห็นเลย ขามหวานไอ้นู่นไอ้นู่นต้นไอ้นี่ว่าต้นว่าป่ะน่ะใช่ไหม ต้นนู้นน่ะต้นว่าป่ะลุง
ไอ้ตัวนู้นจะต้นเป็นต้นอะไรวะ
เหมือนต้นว่าเลยนะตรงศาลาน่ะ
ไม่ต้นไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะ
ไอ้ที่มันเม็ดดำๆอ่ะ
ไฟ ไม่ใช่ไม่ใช่ เออใช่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 
ใช่ต้นต้นว่าเนาะ เอ๊ะอันนี้ต้นมะขาม
เนี่ย ไอ้ น้าอยู่ไอ้หมู่บ้านพลเรีย มันมีไอ้พวกพวกอยู่ไอ้บ้านโคก
ครับ
ไอ้ผักไห่อ่ะ ปลูกต้นโอ้โหออกเพียบเลยปีนี้
อ่า
ลูกลูกหัวเล็บโป้เนี่ย แล้วก็ขายหมาก็เด็ดให้แม่งเพราะว่ามันร่วง
อ๋อ เมื่อก่อนที่บ้านมีมันมีแบบเนี้ยต้นมะขามหวาน
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ตัดทิ้งไปแล้ว มันสูงสูงแล้วมันติดกับหลังคาบ้านเนี่ย
เนี่ยเอ็นแล้วเนี่ยจะล้มเมื่อไหร่เนี่ย เนี่ยเอ็นนั่นน่ะ
เห็นเห็นเห็นอย่างเงี้ยเวลาไอตัว ลูกมะขามมันน่ะร่วงลงอ่ะโดนหลังคาแตกเลยนะ
อ่า
เป็นรูเลยอ่ะ
ปักไปเลยนะ ไอ้ น้ำบวชปี
ครับ ก็ กลับกลับแล้วครับก็เดี๋ยวไปหาที่เที่ยวอีกนะครับนี่เราเอาน้ำมา ร้อนมากครับ ก็งานจัดงานใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เราแวะมา งานบุญนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ไปครับ อยุธยาครับ เซ็นทรัล วัดใหญ่ครับวัดใหญ่ ตรงไหนล่ะ
แม่มึงอยากจอดนู้นก็ออกหลัง
ฮะ
จอดนู้น
ตรงไหนเออ
มึงก็ดูมือเขาดิ
ใช่
นี่เขานี่ถ้ามึงอยากจอดมึงเจ๊มึงบอกมึงก็ออกไปข้างหลัง
อ่า
ไปวนวน
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม จอดนี่ดีกว่า พามาวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับตอนนี้ก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับตอนนี้ปึ๊บนี่ครับเป็นลานจอดนะครับข้างหลังเป็น นี่ครับเจดีย์ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ความสวยงามนะครับ ไปครับ เนี่ยครับคนไทยเข้าฟรีนะครับเป็นบัตร จะเป็นฝรั่ง ยี่สิบบาทนะครับ สวยงามร่มรื่น ไม่เป็นไรครับ นี่ ป้าเขาให้ถ่ายรูปให้ครับสามคนนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ นี่ครับเจดีย์สวย
ที่หนูไปทำเชิงเทียนล้มอ่ะ
ครับอันนี้เราเดินเข้ามาข้างในวัดใหญ่ครับนี่ ตรงนี้ครับ สวยไหมครับเนี่ย โอ้โห เป็น ตัวปราสาทนะครับ เป็น อ่าตรงนี้นะครับก็แวะ ไหว้พระนะครับ พระใหญ่นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ มันเยอะมากนะครับ เราก็จะเดินเข้าไป ด้านในนะครับ สูงมากสวยงาม วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะ อ่ะขึ้นป่ะ ขึ้นป่ะ
ขึ้นเป็นเหนื่อยแล้วลงไม่ได้
เอ็มขึ้นมาแล้วไง
เอ็มนั่ง
ฮะ เอ็มถึงยอดแล้วไง เดี๋ยวจะขึ้นมาเนี่ย ครับเดินเข้ามาข้างใน หน่วยกล้าตายครับที่จะขึ้นไปข้างบน วันนี้บรรยากาศเป็นใจนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ แดดร่มร่มลมตกนะครับ ตอนนี้
แค่เดินขึ้นไปจะถึงแล้วนะ
จะถึงแล้วล่ะ
น่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวจะเดินขึ้น ปึ๊บ ขึ้นมาด้านบนนะครับ สูงมาก ฮึบ เฮ้อ ลมแรงมากครับตอนนี้ น่าถ่ายรูปปะ
แรงลมแรงมาก อย่าจับนะอย่าจับ เฮ้ยทำไมไม่ใส่ล่ะ
เห็นไหม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้นบนสุดของ เจดีย์นะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ดูดูวิวครับ สงสัย เวลาลงนี่คือสงสัยต้องกิ้งลงไปครับ ครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวนี้ของ
ไม่เดิน
มองเวียงเหรียญนะ
ลงไปข้างนี้แล้วก็เดิน เดินรอบไปนู่น เดินไปใต้รอบ
อันนี้เป็นภายในนะครับของ เจดีย์นะครับ
มีเหรียญป่ะ ไม่มีเหรียญเหรียญกัน
อันนี้โยนดิ อันนี้ถึงไหมตรงไหม
เนี่ยลงละ ลง นี่ง่ายๆเลยมึงเห็นสายเขียวปะล่ะ มึงก็กะเอาดิ เนี่ยก็คือตรงนั้น
อืม
เหรียญไม่ลงโทรศัพท์
มืดปะเนี่ย
สว่าง
อืม
ไม่ลงแล้วนะ
นะ โอ้โห อ่ะไม่ได้เปิดกดเนี่ย กดยัง
กดแล้ว
ลงนะแม่เดินลงนะไม่ต้องกิ้ง
อะไรเดินกลางก็นู่น
ครับกำลังเดินลงไปข้างล่างนะครับมันชัน สูงมากนะครับเนี่ย ขึ้นมา ข้างบนเจดีย์นะครับมาโยนเหรียญนะครับ ใช้เหรียญห้าลงลงไปเลย ลงตรงกลางนะครับ ดูท้องฟ้า ครับเราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหแดดแรง บันไดขึ้น แดดแรงครับ ร้อนปะ ไม่เหลือ อย่างสูงเลยอะ นี่ครับที่เขาว่าเข้าวัดแล้วร้อน ก็มากลางวันเลยเที่ยงเลย ไม่ร้อนได้ไง นี่ก็มี ธูปนะครับแล้วก็ธูปดอกไม้เทียนเข้าซื้อ หยอดตู้แล้วก็ไปไหว้พระข้างในได้นะครับ แล้วก็ร้อยห้าสิบบาทสังฆทานครับ เขาก็จะมีให้อาหารเต่าอาหารปลา นี่ครับก็เป็นสุขาตรงนี้ ทางด้านขวาเป็นสุขานะครับ เรือเต่า เต่าครับ เต่าเต่า กล้าเดินไปกวนผุนะครับ นี่ครับดูจระเข้มันจะเห็นไหมเนี่ย จะเห็นไหมเนี่ย มีจระเข้ด้วยเนี่ย มืด นี่ครับจระเข้โบเลอร์เลยเนี่ยอ๋อ ที่วัดก็เลี้ยงจระเข้ด้วยเหรอจระเข้หรือ <laughs> ตรงนี้ แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะ แดดค่อนข้างที่จะร้อน
ไม่ใช่มันมีทางเข้า ที่ไหว้ก่อน
สวยครับสวยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเดี๋ยว ก็ เสร็จจากตรงนี้แล้วก็เตรียมตัวเดี๋ยวว่าจะกลับนะครับก็ น่าจะฝากจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับใครที่ เข้ามาดูช่องอาร์เตอร์นะครับก็ฝากด้วยนะครับทำเกี่ยวกับทริปท่องเที่ยวนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดจะมีไปเที่ยวไหน อ่าสวยๆงามๆอีกนะครับก็จะเอาลงมาถ่ายกันให้ดูนะครับ จะเอามาถ่ายเก็บภาพ การท่องเที่ยวนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับฝากกดด้วยนะครับ อาร์เตอร์นะครับ นี่เป็นพระนอนสมัยเมื่อกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ มีน่าจะเป็นโบสถ์นะครับ แล้วก็ซากปรักหักพังนะครับ ด้านหลังเป็นเจดีย์ สูง สวยงามมากครับ โอ้โห กลับรถดีกว่าครับ